นิยายวายแนวแฟนตาซี เรื่อง เล่ห์รักร้ายเจ้าแห่งตำนานทั้งสี่ บทที่ สี่สิบ การปรากฏตัวของจอมเวท นักเขียนโดยปริยวิศว์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปนิยายวายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินฟิน <laughs> ไม่ต้องรีบไปขนาดนั้นก็ได้นะครับคุณกรชัย ช้าๆสิครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเอาลูกค้าของผมคืนนะครับ อยู่บ้านด้วยล่ะครับ อย่าหลบหน้าผมล่ะ <laughs> เสียงหัวเราะของเหลียนเฮ่อซุนดังกึกก้องไปทั่วทั้งห้องอาหาร กรชัยรีบเร่งออกไป ตั้งแต่อาหารคำแรก ยังไม่ตกถึงลำไส้เลยด้วยซ้ำ อย่าว่าแต่แขกที่เพิ่งออกไปรู้สึกกลัวเลย คนที่อยู่ที่นี่ก็ยังรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัวไม่แพ้กันเฟรินไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงถูกพาตัวมาที่นี่ และก็ไม่เข้าใจว่าเหลียนเฮ่อซุนกำลังคิดจะทำอะไรอยู่กันแน่ สถานที่แห่งนี้แปลกหูแปลกตาไปหมด แสงไฟก็สว่างไสวจนแยกไม่ออกเลยว่าเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน อีกทั้ง แสงไฟจากหลอดไฟนั้น ยังคอยบดบังทำให้มองไม่เห็นแสงดาวบนท้องฟ้า สายลมหนาวแปลกๆ พัดมาจากทางทิศไหน ทำให้หายใจอึดอัด ไม่สดชื่นเอาซะเลย เฟริน อืม เอ๊ะ เฮ้อ เฟรินสะดุ้งสุดตัว เมื่อถูกสวมกอดจากทางด้านหลัง ในขณะที่กำลัง ยืนเหม่ออยู่ที่ริมระเบียง ข้างนอกห้องนอน ในคฤหาสน์สุดหรู ร่างบางขยับตัวยุกยิก ไม่ยอมให้อีกฝ่าย ได้ฝังปลายจมูกโด่งลงมาที่แก้มนิ่ม ได้โดยง่าย เฟริน อืม ทำไมเธอถึงต้องหลบฉันด้วย อยู่นิ่งๆ ให้หอมดีๆไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะ เอ๊ะ ฮะ เฟริน บอกให้อยู่นิ่งๆ ยังไงก็จะไม่ยอม อยู่นิ่งๆให้หรอกนะ หืม และด้วยเหตุนี้จึงทำให้เหลียนเฮ่อซุน หยุดชะงักลงไปจนได้ แล้วหันมองคนที่ติดอยู่ในอ้อมแขนให้ถนัดถนี ว่าคนคนนี้ ใช่เฟรินของเหลียนเฮ่อซุนจริงๆหรือเปล่า โดยปกติแล้วคนอย่างเฟรินจะขัดขืนแค่พอเป็นพิธีเท่านั้น หลบหลีกแค่พองาม จากนั้นก็จะบิดเร้าร่างกายให้สมปรารถนา น้อยครั้งมากนัก ที่จะเอ่ยเสียงแข็งขนาดนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เสียงแข็งกระด้าง แต่ทว่าก็ฟังออกว่าแอบไม่พอใจให้ เธอโกรธอะไรฉันอยู่ฮะ เฟริน ไม่พูดงั้นเหรอ ได้ งั้นเธอไปกับฉัน ปล ปล่อยนะฮะ เฟรินไม่ไปด้วยหรอก เธอเสียงแข็งใส่ฉันขนาดนี้ ไม่ปล่อยไปง่ายๆหรอก ต้องไปให้ฉันลงโทษเธอก่อน เธอนั่นแหละ ต้องถูกลงโทษ ให้เข็ดไปเลย เฟรินหยุดดิ้นรนลงไปทันทีที่แผ่นหลังของเขา สัมผัสกับพื้นเตียงนุ่ม จากนั้นก็นิ่งเงียบไปเลย และนั่นคือสิ่งที่คนอย่างเขาทำได้ แม้แต่จะส่งเสียงโวยวายในใจยังไม่กล้า คนอย่างเขา โกรธอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ มีสิทธิ์โกรธอะไรด้วยงั้นเหรอ เธอ ยอมฉันเถอะนะ เฟริน เธอตั้งใจไว้แล้ว ว่าจะใจแข็งกับฉันงั้นเหรอ เฟรินพยักหน้าจนถี่ยิบ บ่งบอกถึงความตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยว ก่อนที่อีกฝ่ายจะนอนหันหลังควับให้ เฮ่อได้แต่ทอดถอนใจยาว เพราะคนอย่างเขาไม่เคยคิดจะใจเย็นกับใครได้มากขนาดนี้ เอาจริงๆก็ทั้งหงุดหงิด และทั้งเอ็นดูนั่นแหละ เธอยอมฉันเถอะนะ ไม่อย่างนั้น ฉันอาจจะทำให้เธอเจ็บตัว จะลุกไม่ขึ้นไปอีกหลายวันก็ได้ เธอก็รู้นี่ เฟรินยังคงส่ายหน้าถี่ยิบ อีกทั้งไม่ยอม ให้ขยับตัวเข้าใกล้ เฮ่อพยายามเบียดเข้าไปให้ใกล้ชิดที่สุด เท่าที่จะทำได้ เป็นครั้งแรกจริงๆ ที่อีกฝ่ายใจแข็งได้นานที่สุดแล้ว ฉันเริ่มจะไม่ไหวจริงๆแล้วนะ เฟริน เฟริน อืม ไม่ใจอ่อนแฮะ เอาไงดีล่ะทีนี้ ถ้าขืนบังคับให้ยอม มีหวังโกรธหนักมากกว่าเดิมอีก แน่นอนเลยเชียว ทำยังไง เธอถึงจะใจอ่อน การซุกไซลูบไล้เล้าโลมไม่เป็นผลอะไรกับร่างบางเลยในตอนนี้ จิตใจของอีกฝ่ายแน่วแน่กว่าที่คิดไว้เยอะ ความแข็งกร้าวหรือการบังคับขู่เข็น มันเอาชนะคนที่เคยจิตใจอ่อนแออย่างเฟรินไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เหลียนเฮ่อซุนทำได้เพียงอย่างเดียว คือการแสดงความอ่อนแอออกไป ให้คนที่อยู่ใต้อ้อมแขนได้เห็น ว่าคนที่พ่ายแพ้ราบคาบ ก็คือเขาเอง ยอมให้ฉันเถอะนะ เฟริน ฉันทนไม่ไหวแล้ว พรุ่งนี้เธอค่อยมาโกรธต่อ คืนนี้ เธอก็ยอมให้ฉันก่อนได้ไหม ใจของฉันจะขาดแล้ว เฮ้อนะ ต้องการแค่ได้ระบายออกมาทางร่างกายนั่นแหละ จะเป็นใครก็ได้ไม่ใช่เหรอ โถเฟริน ถ้าใช่อย่างนั้น แล้วฉันจะให้เด็กไปตามถึงสองครั้งทำไมกัน หากไม่ใช่ว่า ต้องเป็นเธอคนเดียวเท่านั้นนะคำพูดเหลวไหล เป็นแค่ลมปากคน ลมปากของฉันมันออกมาจากใจ อืม จิตใจของเฮอน่ะเหรอ ยากแท้อย่างถึง เธออย่างไม่ถึงแต่ฉันอย่างถึง ลึกแค่ไหน ฉันก็อย่างถึง ฮ่า เมื่อเห็นว่าเฟรินไม่ขยับตัวหนีแล้ว เหลียนเฮ่อซุนก็ทั้งกอดทั้งหอม ทั้งจุมพิตไม่ฟังเสียง ฮ่า หยุด น้ำเสียงของเฟรินไม่ได้แข็งขืนเหมือนกับตอนแรกแล้ว เหลียนเฮ่อถึงค่อยเริ่ม เบียดเข้าไปอีกครั้ง จนกระทั่งเริ่มลุกหนักมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดยั้งอะไรได้อีกเลย เธอจะยิ่งเจ็บตัวยิ่งขึ้น น้ำเสียงแหบพร่าบ่งบอกถึงความต้องการ และในขณะเดียวกันก็ห่วงใยอยู่ในที เฟรินได้แต่หวังว่าเขาจะไม่ได้คิดไปเอง ฮ่า ใจจะขาดอยู่แล้ว ทั้งที่รู้สึกมากมายขนาดนั้น แต่ก็กลับพูดอะไรไม่ออกเลยสักนิด ได้แต่เรียกชื่อของคน ที่อยู่เคียงข้างกันตลอดมา เฟรินไม่เคยรู้ว่าจุดจบของเรื่องนี้ มันอยู่ที่ใด อีกทั้งยังลืมเลือนจุดเริ่มต้นของความหลงไหลนี้ ไป แล้วเสียด้วย จุดเริ่มต้นจากความรู้สึกแบบไหนกัน ที่ทำให้เขายินยอมให้กับผู้ชายคนนี้ มากมายถึงเพียงนี้ สุดท้าย ก็ถูกกระทำรุนแรง ด้วยจนได้ ทั้งที่เฮ่อ ก็เตือนแล้ว เธอยอมฉันเถอะนะ ไม่อย่างนั้น ฉันอาจทำให้เธอเจ็บตัว จนลุกไม่ขึ้นไปอีกหลายวันก็ได้ เธอก็รู้นี่ แต่ก็นั่นแหละ เป็นเขาเองที่ตัดสินใจว่าจะโกรธ อยากจะแสดงออกว่า น้อยเนื้อต่ำใจให้กับอีกฝ่าย ถึงได้เจ็บตัวขนาดนี้ สิงเงินหันควับทันที ที่สัมผัสรับรู้ได้ว่า คนที่นอนขดอยู่ภายใต้ผ้าห่มนวม ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวแล้ว สิง เหรอ อืม รอยยิ้มอ่อนหวานประดับขึ้นบนใบหน้าซีดจางทันที ที่เห็นว่า คนที่นั่งเฝ้าเขาอยู่ข้างตัว เป็นสัตว์เวทตัวสุดท้ายของเหลียนเฮ่อซุน ฝ่ามือเล็กเอื้อมออกมาจากผ้าห่ม เพื่อสัมผัสหลังมือของอีกฝ่าย แต่ทว่า เฟรินกลับสังเกตเห็นสีหน้ากังวล อย่างเห็นได้ชัดเจนของคนเฝ้าไข้ ทันทีที่มองมาที่เขา เจ็บมากไหม <laughs> เฟรินส่ายหน้าไปมาพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนโยน ไม่เลย ไม่เลยเหรอ ทั้งที่นอนสมไข้มาตั้งหลายวัน เอ๊ะ ก็ ธรรมดานะ อย่ากังวลไปเลยนะ อยากอยู่กับเขาไหม ท ทำไม ถึงถามอย่างนี้ล่ะ ตอบมา ว่าอยากอยู่กับเขาไหม เอ่อ ก็ แล้วถ้าบอกว่าไม่อยากอยู่ สิงห์จะพาฉันหนีไปจากเขาทันที เลยใช่ไหมล่ะ <laughs> พาหนีไปไม่ได้ รวมร่างกับเขาแล้ว ต้องอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต หรือไม่ก็ จนกว่าเขาจะตาย จึงจะออกจากร่างของเขาได้ ขอโทษนะ เฟรินไม่คิดว่าคนตรงหน้าจะจริงจัง กับคำพูดของเขามากมายขนาดนี้ หรืออาจจะเป็นเพราะ ว่าเฟรินแกล้งแซวใครไม่เก่ง ใจจริงแล้ว ไม่ได้อยากให้บรรยากาศกลายเป็นแบบนี้เลย เอ่อ เราเองก็คงจะเหมือนกัน ก็ไปไหนไม่ได้จริงๆใช่ไหมล่ะ เรามาอยู่สู้ไปด้วยกันเถอะนะ หืม ฝ่ามือเล็กเอื้อมไปวางบนไหล่กว้าง พร้อมเอ่ยด้วยรอยยิ้มละไม เฟรินรู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อย ที่เห็นแววตาเป็นประกายของสิงห์ ในขณะที่ได้ยินคำพูดของเขา อย่างน้อย ก็ทำให้อีกฝ่ายซึ้งใจในความจริงใจของเขาได้แหละ เย้ สิงห์อะ เอาแต่ประจบแม่อีกแล้ว มังกรดูสิ พวกเราก็เป็นห่วงแม่เหมือนกันเหอะ ก็จริง ทันใดนั้นเองเสียงของการสนทนาของใครบางคน สองคน ก็ดังแทรกขึ้นมา ท่ามกลางความเงียบ มันดังขึ้นในขณะที่เฟริน กำลังเอื้อมฝ่ามือไปกุมที่สองแก้มของสิงห์อย่างเอ็นดู เสียงนั้น มันไม่ได้ทำให้ตกใจหรอกนะ กลับทำให้เขา ยกยิ้มมุมปากขึ้นมา พร้อมกันทั้งสองข้าง อย่างเอ็นดูมากขึ้นไปอีก เพราะเสียงนั้น จะเป็นเสียงของใครเป็นไม่ได้นอกจาก เสียงของกระเรียนลมและ มังกรเพลิงนั่นเอง ทั้งสองคน เข้ามาสิ <laughs> แม่เรียกแล้ว มังกรเข้าไปกัน แม่ แม่รู้ได้ยังไงว่าเป็นพวกเรา ก็เพราะ กระเรียนของ <coughs> กระเรียนของแม่น่ารักที่สุดเลยนะสิ มังกรก็ด้วยนะ และก็ อย่าว่าพี่สิงห์เขาเลยนะ เขาไม่ใช่คนชอบประจบหรอก ห้ามคิดแบบนั้นอีก แม่ สิงห์เงินน่ะ เขาเป็นน้องเหอะ เอ๋ ใช่แม่ สิงห์เงิน เป็นน้องเล็กของพวกเรา ลองลงมาก็เป็นมังกร ต่อจากนั้นก็เป็นกระเรียน แล้วถึงจะเป็นสิงห์ หืม อืม ไม่เชื่อถามเขาดูสิ สิงห์ พวกเราเป็นพี่นาย ใช่ไหม ฉันไม่เคยมีพี่น้อง อะ นี่นาย เอ๊ะช่างเถอะ กระเรียน ทั้งสองคนเลย ไม่ทะเลาะกันนะ แล้ว อินซีล่ะ อินซีไปกับเฮ่อซุนขอรับ ใช่แม่ มีอินซีคนเดียวที่ไปกับเฮ่อซุนก็พอแล้ว เฮ่อซุนบอกว่าที่เหลือให้อยู่ดูแลแม่ พวกเขาไปไหนกัน กรุงเทพ กรุงเทพ ใช่ เฮ่อซุนบอกว่าเป็นเมืองหลวงของที่นี่ เอ่อ เฮ่อซุนบอกอีกว่าถ้าที่นั่นสุขสบายดี ก็จะส่งสัญญาณให้พวกเราพาแม่ไปที่นั่น ไปอยู่ด้วยกัน เฟรินไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าเสียใจดี เพราะเดาไม่ออกเลยว่าที่แห่งนั้นจะเลวร้ายหรือว่าน่าอยู่แค่ไหน แล้วคำพูดที่ว่าอยู่สุขสบายดี ของเหลียนเฮ่อซุนมันเป็นยังไงกันแน่นะ กรุงเทพงั้นเหรอ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ สี่สิบ ของนิยายวายแนวแฟนตาซี ที่มีชื่อเรื่องว่า เล่ห์รักร้ายเจ้าแห่งตำนานทั้งสี่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปนิยายวายเสียง จากช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้นะครับ ช่วยสนับสนุนผลงานของปริยวิทย์กันด้วยนะครับ ก็ขอคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอกำลังใจจากคุณผู้ฟังนะครับ กำลังใจเล็กๆ หัวใจเล็กๆ ของคุณผู้ฟัง จะเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ให้กับนักเขียนและก็นักพากย์ตัวเล็กๆคนนี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ